เฮ้ยไม่ต้องรีบนะพี่ปล่อยพี่ได้เลยถ้าปล่อยได้เนาะ
โอ้โหไม่น่าเลย
เฮ้ยมึงกลับไปช่วยเจได้ปะวะ
ไม่ไม่ไม่พี่เล่นเลยพี่เล่นเลย
ได้อยู่วะ
กูยิงเจ็บเยอะนะ
ทำไมที่กูคิดเนี่ย มาดิ
มันแบบ ต้องชุบว่ะ
มาดิ
เออเล่นให้
ผมกำลังลองศักยภาพ
เนตมา
ว่า
มาแล้ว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 
เจนายเป็นไงคู
ไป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 
ไปไปไปเอแปกมาไอ้เหี้ยไป พวกมึงอะไปซะ
โฟเล่นถึงกี่โมงครับ
บอก มีอะไรป่ะ
ฮะ
ไม่บอกมีอะไรป่ะ
ได้งั้นจบเกมนี้เข้าเมืองดีกว่าพวกเรา
พี่ผม
เฮ้ย
สองรอบเลย
อะไรวะเนี่ย แล้วไม่โหแล้วปล่อยกูโกรธเลยแล้วปล่อยกูรอซะนาน
อย่า ตัดแชทคืออะไรเหรอครับ
เมื่อกี้นายจะหยอกแต่ผมเข้าจริงนะพี่
ตอบสิบ
เฮ้ยเข้าตอนเข้าตอนไหนก็ได้น้อง
คนไม่มีคนเกมมาดีกว่า
เนี่ยก็เกมเกมนี้ยาวๆเปล่าเกมนี้เกมยาวๆมาได้เอาแชมป์มาแล้วก็ไปเข้าเมืองมา
นี่แหละ บ้าพี่ไม่เล่นเล่นพูดเล่น
ดีแล้วไม่มึงไปเหอะอย่าเล่นบ่อยเชี่ยเดี๋ยวโหดไป
วันนี้พี่โฟกทักกูมาด้วยบอกว่าเอทำมาเก่งนะเดี๋ยวพวกมึงเจอกูลงทับเมืองแน่พวกควายโอ้โห คือด่าคือด่ากูว่าควาย
โห มีควายด้วยเหรอ
แรงเออแรงแล้วประโยคที่กูทักนี่มันแรงๆทุกวันเลยว่ะ
เออ <laughs>
เออเหี้ยโทษเลยโทษ
<laughs>
พี่พิมพ์ไม่คิดเองเนาะ ดุมากเลยอ่ะตามแบบว่า ไม่ไม่ไหวแล้วอ่ะเหนื่อย
เหนื่อยอะไรพี่ชาย
เออเขาน่าจะเอาห้าสล็อตเนาะ
กันดุมาก ใช่ครับจะได้ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยไก่
เพราะมึงเล่นกันดีพี่ดูแล้วพี่นั่งตบมืออ่ะแปะแปะแปะ
แต่แต่มืออีกอีกอีกมือหนึ่งกำหมัดอยู่นะ
ไม่ไม่กำไม่ไม่มีไม่มีไม่มี พี่เป็นคนเดียวที่ไม่มีอะไรในใจเว้ย
บอกว่าไอ้พวกควายนี่ทำเป็นวงเข้านะไอ้เหี้ย
ไอ้พวกควายเลยเหรอไอ้พวกควายเลยเหรอเหรอ
<laughs>
โหพี่พูดแรงขึ้นทุกวันเลยอ่ะ
เออพี่โมพี่แรงยังอ่ะแรงเกินไปพี่
โทษทีโทษที
เปล่า
ติดติดไปหน่อย
คือกูอ่านไป
เมมละ
ครับมาแล้วน้องโทษที
ไม่ทันแล้วพี่ชาย
เฮอรี่โทรมา
เออรีบส่งของตอนนี้ได้เหรอพี่
เฮอร์รี่ ตอนนี้หรอ
พี่ผมแม่งเนียนนะ
รอเลยรอเลย เออไปพี่พี่อ่านแชทพี่อ่านแชท
<laughs>
คุณหกคุณหกเหลือใครเอาไหมครับ
โอเยโอเย
มีก่อสามเลยนะพร้อมป่ะพร้อมป่ะเฮ้ยวงไล่แล้วฮัลโหล
เอาเมื่อกี้ก็วงล่างเหรอ
ไม่ไม่ใช่พี่
เจฟฟี่สวัสดีครับเห็นพูดอีกแล้ว พาวแฟลชสไนป์ว่าแฟลชสไนป์
ไม่เอาครับ
ผมมีคอมเพนสไนด์อ่ะมีใครเอาก็จะได้ทิ้งของเก็บเลย
ไม่เอาครับ
วอลก็ได้เจ
เล่นเก็บเสียง แอบยิงจิ้วจิ้ว
โอ้คือคนแม่นเขาเล่นเก็บเสียงไงพี่โฟเขาแม่นไง
เฮ้ยงั้น
ร้องร้องพี่พี่ฝึกหล่อยยิงอยู่
งั้นกูไม่ใช้ละ กูไม่เอาแม็กดำด้วยเดี๋ยวกูเอามินิยี่สิบนัดด้วย คือเผื่อกูจะเก่งมั่ง
ไม่มึงจะยิงยิงกี่ร้อยนัดก็ไม่เก่งเท่าพี่โฟหรอกมินิอะบอก
อ๋อ
โอ้ยจริงเชี่ยความในใจมึงปะเนี่ย
ให้
ครับพี่ชุมพลครับผม
ใช่พี่โฟเขาของจริงมินิอะ
ร้องเก่งพี่เอาพี่พี่โฟร้องร้อง วันวันนี้ พี่เห็นมึงยิงตกรถกันอ่ะกูทิ้งปืนลองเลยรู้ปะ ไม่กล้าเล่น
เอ๊ะใจร้อนละ
แบบโยนทิ้งเลยเล่นเล่นปืนเดียวเลยเล่นปืนเดียว
โอ้ยพี่โฟเกินไป
เฮ้ยบ้านเหลือมีคนเพื่อน สองตัวด้วย
ตัวด้วย
มันไม่ได้ยิงกูนะน่ายิงสะพานปะ
เฮ้ยมัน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 เหมือนมันจะเดินเฮ้ยมันจะซัดบ้านเหลืองกัน
แหวะ เอาไปสิ
จะเอามาเลยไม่เลือดเหลือเยอะ
มันวิ่งอยู่ขวาตัวนึง
เขาเลยวะ
อยู่ริมริมผาตัวนึงสองนัดแล้วมาร์โก
เอาเลยนะสี่วะ จอดเนินต่ำซัดแม่งได้พี่วะ
มาร์โกมีนะพี่ริมผาเนี่ยแหละ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ตัวของเราอยู่ไหนอะไปเอาตัวนั้นก่อนปะ
ตัวเขาเนี่ยไงอยู่หน้าอยู่ mark เนี่ย mark กูเนี่ยโดนนัดนึง
เอานะ
มันก็มาสเปรย์เราไว้สัตว์
ใช่ใช่มันมันโดนไปนัดนึงพี่เนินหน้าเลยนะ
สเปรย์
เฮ้ยอย่าเดินแบบนี้กูไม่ชอบเฮ้ยโอ้โหยัดแม่ระดับ นี่ไง
เจ็บมาก
ได้ เฮ้ยเห็นไหมเกือบยิงกันเอง
บ้านพี่
จากไหนอะนี่เหรอ
บ้านบ้านบ้านมากู
ขวาใช่ไหม
ใช่ใช่ เฮ้ยหลังมา
เล่นหลังให้
เอาหลังก่อนปะโอเคพี่โฟ
สองตี้ว่ะ
เออเอาหลังเอาหลังเอาละ
มีปั๊มอีกตี้หนึ่งอะ
ผมเล่นกับตัวหน้าเฮ้ยตัวหน้ายิงใครอะ
เฮ้ยหน้ากูสองตัววิ่งเชี่ยโดนสไนป์อันนึงกูต้องปั๊มยาก่อนสองตัวนะในในบ้านกับรอบบ้านตัวหนึ่งรอบบ้านทางขวาตัวหนึ่ง
แล้วบ้านอยู่หินเจ็บมาก ผ่านนัดเดียวเลยแดน
หลังคาพี่ชาย น่าจะบ้านข้างหน้าเราเลยป่ะพี่
ใช่ครับใช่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 
อุ้ยเน็ตกูไม่ถึง
นอนแล้วนอนแล้วตัวหินน็อก
บนหลังคาใช่ป่ะน้อง
เจ็บพี่พกเจ็บเจ็บหลังบ้านพี่พก
เออเดี๋ยวในบ้านตัวหนึ่งบ้านเจ
ใช่ใช่กูเห็นละในบ้าน
วู้ฮู
น่าจะ
้
ครับพี่ชาย
เดียวอ่ะ
เฮ้ยไปรอบบ้านฝั่งนู้นโอ้โหยายายา
หน้าบ้าน หลังเคลียร์หลังเคลียร์
ทำให้กูทำให้มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้
ออกไปตรงนู้นเฉย
กูดูให้อยู่มันไม่ออกมันไม่ออก ดูแค่ซ้ายพอนะเว้ยไอเจ
เฮ้ยสวยสวยแล้วก็ปั๊มอีกตีหนึ่งสองตัวยังต่ำเพื่อน
ตายแล้ว
โอเคหมดแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย
ตรงนี้หมดแล้วครับ
เชี่ยวโหด
พี่ครับน้องมอส เช้าของผมไม่ตรงกับทุกคนเลย
ว่าแล้วทำไมได้ไก่เยอะ
ใจหมด
ดุอย่างนี้นี่เองเต้า
เบอร์ริวมาแล้วเจ้า
อยากได้เบอร์ดิวเหรอ
เฮ้ยรถขับรถ
มีรถมาครับ เฮ้ยเต็มตี้เลยชะโงกหัวด้วย
มันน่าจะไปเจออีกตีหนึ่งไหมพี่มันมีตี้อยู่ปั๊มอยู่อะ
ได้พี่ เฮ้ยมันขับข้ามว่ะมันขับข้ามว่ะ ข้ามกระจก
เจ็บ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 ไม่เห็นดาว
สวย
อยู่กำแพงเห็ดอ่ะ
ไป
เพื่อนมันจะไปชุบ โฟกจากจากเนิน
เบอร์ก็ฮีไม้ให้
ตรงไหนแล้วเพื่อนมันอ่ะ
สวยครับ
เหลือเหลือตัวบักกี้ข้ามไปปะ
เนี่ย
เมื่อกี้ขับอยู่กลางสะพานขับกลับมาแล้ว รักเพื่อนวะ
เปิดพี่โฟกอ้าว
ใช่
แต่เจ
สวยแล้วครับ
แล้วมันปล่อยตีนั้นหลุดไม่ได้อะนะใช่ปะ
ไอ้เชี่ยมันรักเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอวะไอ้สัตว์
ก็ว่างั้นแหละ
มันรักเกินไปว่ะพี่ว่า ไอ้เหี้ย
ไอ้เตี้ยมันน้องอยู่สองตัวด้วยมันโดนซ้ำไปหนึ่ง
ผมกลับไปเอารถข้างบนนะ พี่โฟกไปกับแจงก็ได้นะพี่เอ้ย
ไปดิ
เนี่ย
มีรถมาหลังมีรถมาหลังรอก่อนรอก่อน
พี่พี่ไปปากี้
ปั๊บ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  ปั๊บ
อยู่ไหนโอเคโอเค
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เข้าปั๊มไปแล้วพี่ชาย ขึ้นไปเอาบักกี้อ่ะขึ้นไปเอารถก่อน
ไอตัววิ่งมีตัววิ่งซ้ายมือซ้ายมือของปั๊ม
โอ้ยตีตี
วิ่งกลับเข้าไปสามตัวยังต่ำอ่ะ
เนี่ย
หลังโกดังโกดังตัวหนึ่ง
โอเคครับพี่ โกดังหน้าสองตัวเลยพี่โฟก
เฮ้ยมึงไม่น็อกจริงดิไอสัตว์
ไอเจมมันเป็นกูติด
เออ
กูตั้งสองตัวใช่ใช่วิ่งวิ่งมาวิ่งมาปั๊มละ มันจะเข้าไอ้ฝั่งซ้ายอ่ะเพื่อน
เข้าลงรถไปแล้ว
เล่นตีนี้ก่อนนะ
ต้องเอาที่นี้ก่อนว่ะเพื่อนอยู่อยู่ตรงไอ้ลงรถตัว
โอ้โหมันลงสะพานข้างซ้ายไปกูยิงอย่างเยอะไม่น็อก
ไม่น็อกวะเอ้ยโอเคตัวไหนอีกตัวหนึ่งเจลงรถอะมึงซ้ำได้ปะวะ
วันดาว โอเค
วิ่งมาชุบแล้วอ่ะมันชุบแล้วอ่ะ
กูหาไม่เจอว่ะกูมองไม่เห็นเลยสักตัวเนี่ยตอนเนี้ย
แจงใกล้ถึงแล้วบอกแล้วกันเดี๋ยวกูขับไปให้
เนี่ยเนี่ยกูกูเดินกูเดินจะถึงแล้วกูเดินจะถึงแล้ว รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเอ้ยอยู่ฝั่งนู้นตัวนึง ไอ้ตัวนี้ตายเลยมีอีกนะมีอีกนะข้างหน้ามีอีก
กูต้องทำไงอ่ะ
ไม่เจอว่ะ
ไม่ไม่รู้ว่ามันดักตรงไหนพี่พี่โฟแต่ผมได้ยินมันยิงล่าสุดอะ
น่าจะบนเขาเว้ยกูได้ยินไกลๆเลยอะ
เออพี่ว่าลองลองขับไปดูทางเขาขวานะ
เอ๊ะเดี๋ยวผมเป็นตัวล่อให้ผมเป็นตัวล่อให้ ขึ้นเขามาได้แล้วนะ
หลาวื้อ
ขึ้นละ
มันแอบมีรถตรงนี้มีซากศพตรงนี้ด้วยแต่ไม่เจอตัวว่ะ
ไปไหนมืดไปไหนมืด
ร้องร้องร้องเชียร์กูไอ้โบกูเห็นใส่เสื้อใส่เสื้อมิด
ไอเจ๊กูรอให้เปล่า
ขึ้นแคปชั่นเชียร์มิดเดี๋ยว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 กูแบน ทนไม่ไหว
กด F ดิ
รับไม่ได้กับคำโกหก
สามแสน ไปแล้วครับ
ไอ้โบมันไม่เชียร์พี่เหรอขนาดตอนไอ้โบแข่งพี่ยังไปเชียร์เลย
ก็ผมนะ ผมไม่เชียร์มันมันไม่เชียร์พี่เออขนาดพี่พี่ยังไปเชียร์มันเลยมึงคิดดูพี่ร้องไห้เลยนะเว้ยวันนี้พี่แข่งไปพี่ร้องไห้ไป
แทน
เห็นไหมร้องไห้ไปเฮีย
มาก
โคตรแซดเลยว่ะพี่ชีวิต
เออ เสียใจ เออแซดจูอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเป็นแซดจูเลยกับแซดเจ
เฮ้ย
สูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
เข้า
<laughs> โอ้ได้ตอบไปงั้น
อุ้ยสองสามตัวเลยเพื่อน
โอ
มาร์คกูสอง้ตัวเลย
ยพวกว่ายน้ำ
เฮ้ยตรงไหนงั้นเปลี่ยนเป้าหมายแล้วไปเล่นตรงนู้นดีกว่า
สองตัวเลยที่ผมเห็นมันเอียงอยู่น่ะ
เนี่ย ตรงมั้ง วันดาววันดาว
โหสามตัวเลยว่ะเจมันไม่น็อกไว้เฮียตัวนั้น
อุ้ยมึงโหดกันเกิน ไอ้เชี่ยเอ้ยกูตาย
มันกำลังยิงกับไลออนคิงอยู่เว้ย
กูค้ำให้ได้อ่ะ เอ่อไอเจมันดาวอยู่ตรงใกล้ๆเลยตรงมาร์คกูเป๊ะๆเลย
อีกสองสามตัวยังต่ำนะพี่โฟก
โอ้เย่โอ้เย่
ไลออนคิงก็มีนะ
มันอยู่ริมน้ำว่ะมันคือตี้เรือ โผล่ไปแล้ว
มาร์คสองอุ้ย
พี่โฟกโดนบ้านยิงพี่ โอเคปะเดี๋ยวผมค้ำให้ถ้ามันโผล่มาผมซัดให้พี่เล่นไป
ตอนนี้พี่โอเค
มันไอริมน้ำมันไอริมน้ำ
มันอยู่ mark mark สองเหรอมันอยู่ mark สองใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ใช่พี่
พี่เอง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 เข้าใจเข้าใจพี่เองพี่เอง
ไม่จากขวาซ้ำ
เจระวังระวังมั้งสามด้วยกูเห็นตัวเดียวเอง
หัวแตก
มีกี่ตัวนะ
พี่จูจูผมกำลังไปช่วย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พัก
โฟกมันจะ
พี่
ครับผมพรุ่งนี้พักวันหนึ่งครับพรุ่งนี้พักวันหนึ่ง
โผล่เดี๋ยวผมมาค้ำให้มา
โอ้
กูซ้ำให้
โอ้พี่ชายผม
โอ้ยเอ้ยโดนสายไก่สาด อะไรครับพี่ตายเอง
โอ้ยเหี้ยตายไกลละเฮ้ยได้อยู่พี่
ผมกูคิดว่ากูจะเจอแบบคลังสมบัติสักสามตัวนั่งให้กูกดหัว ไม่ไม่ต้องรีบนะพี่ปล่อยพี่ได้เลยถ้าปล่อยได้เนาะ
โอ้โหไม่น่าเลยเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงกลับไปช่วยเจได้ป่าวะ
ไม่ไม่ไม่พี่เล่นเลยพี่เล่นเลยผมไม่เป็นไร
ได้อยู่ปะวะ
กูยิงเจ็บเยอะมาก
ทำไมที่กูคิด
มันดอก
มาดิ
ต้องชุบว่ะมึงต้องชุบ
มาดิ
เดี๋ยวผมชุบแจเล่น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 
เออกูเล่นให้
ไว้ ที่ผมกำลังลองศักยภาพ สาม เอ
เนตมา
ว่า
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มาตัวหนึ่ง
ทานแล้วมั้ง
มาแล้ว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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบไปเจ
กลับไปช่วยเจ
กูต้อง
เดี๋ยวไปชุบเจผมแม่ผมเองผมเองผมเอง
นายเป็นไง ฮู
ไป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 
ไอเจระวังมาสามนะเว้ยมีตัวนึง
ไปไป ไปเอแปกปะไอ้เหี้ยปะ พวกมึงอะไปซะ
มันได้เปรียบพี่
นั่นแน่ทำไมเป็นทอมเดี๋ยวตัดทนไม่ไหว
<laughs> กูไม่ไม่น่าไม่น่าช่วยเลยวะ
เนี่ย บอกว่ามาน็อก
กูไม่น่ามาช่วย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยดีแล้วน้อง
<laughs> โอเค
คุณสุดยอดไหมครับคุณผู้ชมนี่ผมแบบแกล้งเล่นเล่นโง่นะไม่ใช่ผมแกล้งเล่นโง่นะ ไม่ได้โง่จริงนะ
ไปส่วนหนึ่งพี่พี่พี่หลีกให้พวกทอยได้ไหม
เอ้ยมาร์คกูสองตัวสามตัวเลย
น่าสนใจน่าสนใจ
อุ้ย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 
เฮ้ยมันโผล่เหรอ
น่าสนใจน่าสนใจ
ดาวหนึ่งใช่ปะ
เออกูดาวหนึ่งกูดาวหนึ่งมันมันอยู่กำแพงบ้านเว้ยไม่รู้มันวิ่งออกมาเปล่า
เฮ้ยวิ่งออกตัวนึง
ไม่ออกแล้วโอเค
โอลสามเอได้ไฟอยู่แล้วตึงขนาดนี้เปล่า
วิ่งกลับไปละ
เที่ยวกูบอกเลยว่ามันยิงกูเวอร์มาก
เฮ้ยมันไม่น็อกว่ะเฮียกูยิงโคตรเยอะเลยสามตัว
ไปเลือดกูลด
เฮ้ยสองตัวกูเห็นสองตัวเองบ้านเขียวตัวนึง
ไวยังวะ สามตัวกูเห็นเพื่อน
มึงด็อกสองไหมเนี่ยแจนเลือด
ถ้ากูยิงไม่โดนไป
เออน่าใช่แล้วล่ะ
มึงดูไวมากเลย
เมื่อกี้กูยิงโดนน่าจะได้หนึ่งอะ
มันต้องออกแล้วครับ
แล้วกูน็อกตรงไหนอีกวะกูไปน็อกตรงไหนวะ
วิ่งออกไปทางบ้านซ้ายตัว
โอ้ยแสบตาว่ะ
กำแพงขวาพี่โฟก
หนึ่งพี่โฟกบ้านโลโคก
กำแพงขวาตัวหนึ่ง
เลยครับ
เลือดกูมันแปลกๆเว้ยไอ้เหี้ย
พี่รอดูขวาอยู่
ไอ้เหี้ยตัวฉุยฉุยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยมินิเก็บเสียงบอกเลยว่าแปลกๆ
อุ้ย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 
ต้องรอมันวิ่ง
จริง
เฮ้ยแต่แต่เราแต่เรายิงมันฟรีอะตอนมันออกอะ
อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถตัวหนึ่ง
เออ ตามมาช่วยแล้วเพื่อน
มึงว่าใช่ปะมึงว่าไงมึงว่าไง
ไอ้สัตว์มึงแม่นแต่กูลุมนะ
เชื่อกูไม่กล้าโผล่เลยว่ะไอ้สัตว์
มีสามตัวป่ะเนี่ย
สาม
ใช่ใช่
ผมว่ารอ
ตัวเพื่อนกูเห็นสาม
สามตัว
ต้องรอมันวิ่งว่ะถ้ามันแม่นอย่างเงี้ย
กูไม่มีเกาะด้วย
กูไม่มีหมวกอ่ะกูไม่วัดแล้วนะ
สร้างรถจะน็อกไอ้เหี้ยสี่นัด
ไม่รู้อ่ะกูรอมึงวิ่งไอ้เหี้ยมึงแม่นเกิน
เชื่อกูไม่กล้าเช็คสุดด้วยสัตว์ เป็นเรื่องเมื่อกี้กูระแวงเลย
สร้างรถตัวหนึ่งพี่
สร้างรถตัวหนึ่งแล้วก็บ้านข้างๆสร้างรถอ่ะแล้วก็บ้านเขียวปะ
สร้างรถต้องต้องปั๊มยาอีกอะ
ต้องรอมันวิ่งว่ะรอวิ่งดีกว่า
เออ
โอ
ต้องรอมัน
มัน
เคครับพี่
วิ่งว่ะพี่ชาย
โปรจะได้เคี้ยวมัน
กูไม่เอาด้วยแล้วไอ้เหี้ย
เออเชื่อ
ล็อกตัวสร้างรถให้อยู่
ตัวกำแพงลุกเจ็บเจ็บ ไอ้เหี้ยมันส่งน่ากลัวอย่างวะไอ้เหี้ย
โอ้ว่าไอ้เหี้ย
ทรงมันแบบรู้เรื่องรู้เยอะนะทรงทางที่มุมมันเสียเปรียบ
มัน จะหาเราง่ายนะ
คือคือทรงทรงมันเสียเปรียบเรามากเลยนะไหม
ตรงมันไม่น่าจะหาเราได้นะเว้ยเราอยู่มาตั้ง
แต่แม่งแบบ ใช่ใช่ใช่ แม่งแม่งแบบแม่งกดไม่ให้เราได้เปรียบอ่ะมึงว่าไงวะมีสิทธิ์นะเว้ย
อย่างน้อยมันต้องมีตายวงอ่ะกูบอกเลย
แต่โปรอ่ะมึงก็ต้องแพ้วงไงน้อง
อ่ามันต้องออก
ดูดูดิไอ้เหี้ยโผล่มาจะไม่เหลือ
ดูดิ ทรงคือแบบกูโผล่ไม่ได้เลยอ่ะมันยิงกูเข้าทุกนัดเลยอ่ะ
เฮียสมองแล้ว โดนแขวนไปแล้วนึง
กูกูปาดให้ระวังอะไร
จะน้องตัวหนึ่ง น้องโซนตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยคนไทยเหรอ
น้องตัวหนึ่งน้องสองแล้วเหลืออีกสองตัว
ไปสมกซ้ายสุดตัวหนึ่ง
สองตัวสองก็วิ่ง
ตัวเดียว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 
สวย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 
สวย
นี่ไงล่ะแก๊งโป
นี่
มันคนไทยนะเว้ยมันจะโปรเหรอวะ
ใครมีมีลูกเขียวเยอะ
อาจจะอาจจะกดมากับคนอื่นเว้ยพี่ตอบให้ได้แจน เอาไปน้อง
ครับ ต้องการรักคำว่ารักไหมรักนะอ่ะจูจู
เจอ airdrop ด้วย
เฮ้ย
ต้องขวา
เฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ตอบไม่ให้แล้ว
บ้านข้างล่างกำลังขับรถบ้านซ้ายข้างล่าง
ชิดบ้านเดียวไอ้เหี้ยไม่ขวาต่ำมีผมเดี๋ยวผมลงขวาต่ำแบบ
ไอ้บ้านนี้มีบ้านนี้มีเพื่อน
พี่ตามแจน
มันโดนวะ มันโดนจากขวาต่ำกว่านั้นอีกอะ
ต้องเดี๋ยวผมทิ้งบ้าน
อันนี้ร้านมาพี่พี่หรือล่างไอ้ดอก เห็นละตีตีตีข้างบนชนะ
เฮ้ยหน้าบ้านมีตัวหนึ่งนะหน้าบ้านมีตัว
ไอ้ดอกน้องตัวไอ้ดอกน้อง น่าเหลือตัวท้ายแล้ว
โอ้ยหลังบ้านกูเดินมาเฉยเลยเฮีย
ก่อน
ไม่ยาก
พูดแล้วแม่งเอา เอ สิบหกยิงกูอะนะ
ผมกันตีหลัง
อยู่ในบ้านแล้วอยู่เข้าไปในบ้านแล้ว เป็นขยับกล้อง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ขวาล่างล่างหมดเลยครับ
ตาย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 
เอ๊ะ
เฮียเสียงเน็ตแม่งดังแล้วกูไม่ได้ยิน
ขวาล่างหมดแล้วพี่
ครับผม ว่าขวาล่างมาอีกตีหนึ่งไปไหนสัตว์ พี่ไปบล็อกให้
ใช่
เฮ้ยใช่เย็ดแม่ ตามเสียงเลย
ผมไปช่วยแล้วผมไปช่วยแล้ว
I'm okay bro
ต้องปั๊มยาวอ่ะพี่
ใช่พี่
แต่ตอนนี้ I'm not okay ไม่มีเกาะด้วย
ตอนพี่โอเคพี่จะฆ่ามัน
ผมต้องไปเอาหมวกแล้ววะผมปล่อยตีล่างไปละ
ขอของแป๊บนึงพี่โฟก
ขอแชมป์ครับ
ว่าพี่ฆ่ามันได้วะ
จ่ายจ่ายแบบฟูเลยเดี๋ยวผมไปเติม ผมมาละ
โอ บี สินะใช่เมนแชงเหรอครับเมนแชงคืออะไรเอ้ย
เฮ้ยหน้าผม เฮ้ยก้อนหินข้างล่าง
อีกตัวหนึ่งจะน็อก
แล้วก็
สวย
ก้อนหินน้องยังวะ
ก้อนหินยังปะ
แล้วเอ้ย
มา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 ไอเชี่ยแม่งสวน
เคทีมเราแม่งโคตรแข็งแกร่ง
ไม่เหลือชั้นสาม
ทีมเรามาแข็งแกร่งเกินไปผมว่า
ไอเชี่ยมันสวนกูขึ้นไปสี่ตัวแบบอย่างนี้ได้ไงวะไอสัตว์ เดี๋ยววะ timing
เดี๋ยวตี้มาร์คผมนะเอ้ย
เมนโรเซ่
อ๋อ
น้องตัวนึงเจเหลือขวาต่ำ
ไอ้ขวาตามไม่ได้
อุ้ย
เพื่อนเหลือตี้ตรงมาร์คกูอ่ะที่เหลือสามตัว
เจเพื่อน
น่าจะมาแถวนี้ละ
กูเล่นต่ำให้ กูไล่จากขวาให้
สามสามเราไม่มีแพ้เว้ยเรามีพี่จู้อยู่
จูไม่ทำอะไรพี่จูพี่จูวิ่งตามอย่างเดียวเลยครับ
ย้อนมาทางกู
เดี๋ยวกูย้อนมัน
เนี่ยกูเล่นตรงนี้ให้
โอ้ไม่ work ว่ะพี่
แต่ดูทรงแล้วมัน
เจ๊ว่ามันน่าย้อนซ้ายว่ะย้อนไปทางเก่าเรา
ว่ามันไม่กล้าย้อนด้วยมันน่าจะแปะแค่นี้ไว้เพราะทรงตอนมันเล่นบ้านอ่ะมันก็ไม่มันมันก็อยู่แค่ขอบขอบอ่ะแบบมันไม่ได้ฉีกออกมาเอาพื้นที่อ่ะ
แซงเป็นชื่อเล่นของโรเซ่นะเอ้าเหรอ ใช่ใช่ถ้างั้นใช่ครับ
มันน่าจะแปะแค่ขอบของมันด้วยแต่ซ้ายไม่รู้มันน่าจะด้วยไม่รู้เฮ้ยมีที่บ้าน
เฮ้ยฉีดบ้านฉีดบ้านตัวนึง แล้วก็ดับเครื่องมาตัวนึงเอ้ยก้อนหินตัวนึงก้อนหินนอกบ้าน
พี่จะขวาให้พี่จะขวาให้
อุ้ยเจ็บเจ็บก้อนหินโคตรหินโคตร
เจ็บมาก
หินน็อก
นะปะ
โอ้ย
นอก
หินน็อกแล้วหินน็อกแล้ว
แล้วก็เหลือซ้ายต่ำกูได้ยินเสียงรถอ่ะ กูได้ยินเสียงรถฮืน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 
แฟดใครวะน่ะ
แต่อะไรเจพี่
เฮ้ยนะพี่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 
สวยเชี่ยอุ้ย
อุ้ยอะไรวะเนี่ยเหมือนตอนแข่งอ่ะเหมือนตอนดูแข่งอ่ะ
เยอะ